ทุกคนมาร่วมมือช่วยกันและอีกหนึ่งท่านที่อยากจะมา
บริษัทไร่เพชรตะวันจำกัด บริษัทไอนาดากรุ๊ป บริษัทช่วยสุข 18
การร่วมมือเพื่อสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรมีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกร สาขาการปลูกกระท่อมแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1 ในครั้งนี้ขอบคุณครับ
คมนะคะพี่ต้นของเรานะคะ
เกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาววิยดาพลประสิทธิ์ ประธานกรรมการบริษัทไร่เพชรตะวันจำกัด การส่งเสริมการปลูกและแปรรูปเพื่อการค้าพืชกระท่อมแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1889 จำกัด ขณะนี้ได้
ยาเสพติด ผมอยู่เป็นผู้พิพากษาสมทบเนี่ยคุยฟังนี้คดีที่มากที่สุดก็คือคดี หรือผู้ใหญ่ ที่ต้มน้ำกระท่อม คุยกับท่านรองประธานผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่มีความโชคดีที่ได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงประตูนั้นเป็นต้นกำเนิดของตัวแทนที่จะนำพาพืชกระท่อม ซึ่งมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยบำรุงผลผลิตขึ้นมา ผมจะขอเรียกพวกท่านว่าเป็นมหาเศรษฐีดูไบ ร่วงก่อนกำหนด พอลูกมันแก่ขึ้นมาทำยังไงให้มันหวาน ปลูกลงดินปั๊บรดน้ำอย่างเดียว ถ้าเทวดาเพชรตะวัน แล้วก็อยู่ที่พวกท่านที่ครอบคลุมเครือข่ายทั้งประเทศ
ทีเนี้ยในการไปซื้อวัตถุดิบมาจากข้างนอกเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างจะสูง แล้วก็ไม่มีความคงที่ ถ้าเราอยากได้ความคงที่เราจะต้องควบคุมทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง นั่นคือเราจะต้องมีแปลงปลูกเป็นของเราเองที่มีอยู่แล้ว เริ่มจากฟ้าทลายโจรกันก่อน เรารวมกลุ่มกันประมาณ 7 วันหลังจากปลดล็อก
นะครับ ลูกหลานก็ต้อง
ทางภาคใต้เนี่ยนะครับมีนักวิ่งเก่งมาก
เดี๋ยวผมเอาเบอร์นี่นะเขาหน้าด้วย ได้ครับ